ฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน ลอการิทึม แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ของข้อที่ สาม เป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารเลขยกกำลัง จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย มีทั้งหมด สี่ ข้อ มาดูข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราจะเห็นว่ามันมีรากที่สามของสี่คูณอยู่กับห้า เราสามารถเปลี่ยนรากที่สามให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังโดยใช้สมบัติดังต่อไปนี้ ถ้าสมมติว่าเราเจอรากที่ a เอ่อ รากที่ n ของ a เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ดังนั้น เอ่อ รากที่สามของสี่ ก็จะได้เป็นห้าที่คูณอยู่กับสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม โดยสี่เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นเลขยกกำลังจะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังสอง ทีนี้ตัวเลขยกกำลังสองกับหนึ่งส่วนสาม ตัวนี้สามารถคูณกันได้โดยตรง ก็จะกลายเป็นสองส่วนสาม คำตอบของรูปอย่างง่ายของเทอมแรกเนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้าคูณอยู่กับสองยกกำลังสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลัก ในการทำเทอมต่อๆไปให้อยู่ในรูปของสองยกกำลังสองส่วนสามด้วย มาดูเทอมที่สอง เราก็จะเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็นสามสิบสองยกกำลังหนึ่งส่วนสาม โดยมีสองเนี่ยคูณอยู่ข้างหน้า สามส่วนสอง เออ สาม สามสิบสองเนี่ยปกติถ้าเราเขียนเป็นเลขยกกำลังจะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังห้า แต่ว่าในที่นี้เราจะพยายามเขียนให้อยู่ในรูปของยกกำลังสามด้วย เพื่อที่จะได้เอาเลขยกกำลังเนี่ยที่เป็นสามคูณกับหนึ่งส่วนสามแล้วจะกลายเป็นหนึ่ง เลขยกกำลังก็จะหายไป สองกำลังห้าเกิดจากสองยกกำลังสามคูณอยู่กับสองยกกำลังสอง เห็นไหม ฐานเหมือนกันคูณกัน เลขชี้กำลังเรานำมาบวกกัน สามบวกสองกลายเป็นห้า เพราะฉะนั้นเราเขียนได้ใหม่เป็นสองคูณในวงเล็บ สองยกกำลังสามคูณสองยกกำลังสอง ทั้งหมดนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ตัวเลขยกกำลังที่อยู่ข้างนอกวงเล็บ สามารถคูณเลขยกกำลังที่อยู่ในวงเล็บได้ทุกตัว คูณกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามที่คูณอยู่กับหนึ่งส่วนสาม สองยกกำลังสองที่คูณกับหนึ่งส่วนสาม สามคูณหนึ่งส่วนสาม ก็คือสามหารสามก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสามก็จะได้เป็นสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีสองอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ในวงเล็บ ตรงนี้ก็จะเหลือสองยกกำลังหนึ่งก็คือสอง และก็สองยกกำลังสองส่วนสาม ทั้งหมดนี้คูณกันก็กลายเป็นสี่ที่คูณอยู่กับสองยกกำลังสองส่วนสาม เราก็จะได้ตัวนี้ที่หน้าตาเหมือนกับอันแรก ต่างกันที่ตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้า อันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นสี่ ตัวถัดไปเราก็จะทำเช่นเดียวกัน แต่ในที่นี้ตัวในรากที่สามเป็นหนึ่งร้อยแปด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาตัวประกอบของหนึ่งร้อยแปดก่อนว่าเกิดจากอะไรคูณกันบ้าง หนึ่งร้อยแปด เนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจาก โอเค มันเกิดจาก เก้า คูณ สิบสอง เราก็กระจายต่อเนื่องจาก เก้า มันเกิดจาก สาม คูณ สาม และ สิบสอง เกิดจาก สาม คูณ สี่ ส่วน สี่ เนี่ย เรากระจายต่อออกมา มันคือ สอง คูณ สอง เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปด ก็คือ สาม ยกกำลัง สาม คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง สอง เราเปลี่ยน เอ่อ รากที่ สาม ของ หนึ่งร้อยแปด ให้เขียนในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น หนึ่งร้อยแปด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม แต่ หนึ่งร้อยแปด เกิดจาก สาม ยกกำลัง สาม คูณกับ สอง ยกกำลัง สอง ทั้งหมดนี้ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม คูณกระจายเข้าไปทุกตัวได้เป็น สาม ยกกำลัง สาม คูณ หนึ่งส่วนสาม สอง ยกกำลัง สอง คูณ หนึ่งส่วนสาม สาม หาร สาม เหลือ หนึ่ง สอง คูณ หนึ่งส่วนสาม ก็กลายเป็น สองส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สาม คูณอยู่กับ สองส่วนสาม นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นจะได้ตรงนี้ที่เหมือนกันทั้ง สาม เทอมเลย เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราเขียนสรุปใหม่ได้เป็น ห้า คูณกับ สอง ยกกำลัง สองส่วนสาม สี่ คูณกับ สอง ยกกำลัง สองส่วนสาม และลบกับ สาม คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง สองส่วนสาม ตัวนี้คือส่วนที่เหมือนกัน เรามองเป็น common factor หรือเป็นตัวร่วม ตัวคูณร่วม เราสามารถดึงตัวคูณร่วมออกมา ก็จะเหลือ ห้า บวก สี่ ลบ สาม ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง สองส่วนสาม ที่เป็นตัวร่วม ห้า บวก สี่ เป็น เก้า เก้า ลบ สาม เป็น หก กลายเป็น หก คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง หก คูณกับยกกำลัง สองส่วนสาม เราจะเปลี่ยนตัวนี้กลับให้กลายเป็นราก เราก็ดูตรงตัวส่วน ตัวส่วนเป็นเลข สาม แสดงว่าเราจะต้องเขียนรากที่ สาม ของ สอง ที่มียกกำลัง สอง อยู่ ซึ่ง สอง ยกกำลัง สอง ก็คือ สี่ คำตอบก็คือ หก คูณอยู่กับรากที่ สาม ของ สี่ สำหรับข้อที่ สอง เราก็จะทำเช่นเดียวกัน เราเปลี่ยน แปดสิบเอ็ด ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น แปดสิบเอ็ด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ซึ่ง แปดสิบเอ็ด ก็เกิดจาก อ่ะ แปดสิบเอ็ด เกิดจาก เก้า คูณกับ เก้า และ เก้า ก็เกิดจาก สาม คูณ สาม แล้วก็ สาม คูณ สาม เพราะฉะนั้นมันคือ สาม ยกกำลัง สี่ แต่เราจะโฟกัสเอาตัว สาม ยกกำลัง สาม ก่อน เพราะว่าเพื่อที่จะได้คูณอยู่กับ หนึ่งส่วนสาม ตรงนี้แล้วหายไป เพราะฉะนั้น สาม ยกกำลัง สี่ เนี่ย มันเกิดจาก สาม ยกกำลัง สาม คูณกับ สาม จากนั้นเรากระจายตัวชี้กำลัง หนึ่งส่วนสาม เข้าไปคูณทุกตัว ตัวแรกคูณกัน สาม คูณ หนึ่งส่วนสาม กลายเป็น หนึ่ง ตัวนี้คูณกันกลายเป็น สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ก็จะเหลือ สาม คูณกับ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม เทอมที่สองคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดจากเอา ห้า คูณอยู่กับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็คือเอา ห้า คูณ สิบห้า สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณ สาม เพราะฉะนั้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า คือเอา ห้า คูณกัน สาม ครั้ง แล้วคูณกับ สาม สามร้อยเจ็ดสิบห้า เปลี่ยนจากรากที่ สาม ไปยกกำลังเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ซึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดจาก ห้า ยกกำลัง สาม คูณ สาม กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปคูณทุกตัว ตัวแรก ห้า ยกกำลัง สาม คูณ หนึ่งส่วนสาม สามหารสามกลายเป็น หนึ่ง ส่วนตัวนี้ติดไว้แบบนี้ ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สาม หนึ่งส่วนสาม สังเกตว่าตัวนี้เหมือนกัน เราก็จะไปต่อได้ ต่อไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกิดจาก สอง คูณ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เกิดจาก สอง คูณ สี่สิบแปด สี่สิบแปด ก็คือ สอง คูณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็เกิดจาก เกิดจาก อ่ะ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม อันนี้คือของ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เปลี่ยนจากรากที่ สาม เป็นเลขยกกำลังก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกิดจาก สอง ยกกำลัง สาม แล้วก็ สอง ยกกำลัง สาม แล้วก็คูณ สาม ที่เขียน สอง ยกกำลัง สาม แบบนี้ สอง ครั้ง ทำไมถึงไม่เขียนยกกำลัง หก จริงๆเขียนยกกำลัง หก ก็ได้ แต่จะเขียนยกกำลัง สาม เพื่อที่จะได้ตัดไปอย่างละ ให้มองง่ายขึ้น เพื่อจะได้คูณกับ หนึ่งส่วนสาม แล้วให้มันเหลือ หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งส่วนสาม ตัวนี้ก็จะคูณกระจายเข้าไปทุกตัว ตัวนี้ก็จะเหลือ สอง ยกกำลัง หนึ่ง สอง ยกกำลัง หนึ่ง ส่วนอันนี้คือ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม สอง คูณ สอง คูณ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ก็กลายเป็น สี่ คูณกับ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ตัวนี้ก็คือ พจน์ที่เหมือนกันก็คือ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม จากโจทย์คำถามอันนี้เขียนได้ใหม่ก็จะกลายเป็นเจ้าตัวนี้บวกกับตัวที่สอง แล้วก็ลบกับตัวที่สาม โดยมีตัวร่วมก็คือ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม เป็นตัวร่วมที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ดึงตัวร่วมออกมา ถ้าเราดึงตัวร่วม สาม ยกกำลัง สาม สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ออกมา ก็จะเหลือ สาม เทอมที่สองจะเหลือ ห้า เทอมที่สามจะเหลือลบสี่ สามบวกห้ากลายเป็น แปด แปดลบสี่กลายเป็น สี่ ก็จะกลายเป็น สี่ คูณ สาม ยกกำลัง หนึ่งส่วนสาม เปลี่ยนกลับไปเป็นรากตัวส่วนเป็น สาม เพราะฉะนั้นมันก็คือ สี่ คูณรากที่สาม ของ สาม ข้อที่ สาม เราก็จะทำแบบเดียวกัน แต่ว่าในข้อที่ สาม เนี่ยมันเป็นรากที่ สอง หรือว่า square root เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเขียนเป็นเลขยกกำลัง เราก็จะได้ สาม คูณกับ สอง ที่ยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง ส่วน square root สามสิบสอง สามสิบสอง เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเกิดจาก สอง ยกกำลัง ห้า แต่ว่า เวลาที่เราเขียนเป็นเลขยกกำลังอันนี้มันคือยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสตัวเลขที่เป็นเลขยกกำลังสอง เพื่อที่จะไปคูณกับหนึ่งส่วนสองแล้วหายไป เพราะฉะนั้นสองยกกำลังห้าเนี่ยมันก็จะเกิดจากสองยกกำลังสองคูณสองกำลังสองกลายเป็นสี่ แล้วก็ต้องคูณกับหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเพื่อให้เลขชี้กำลังรวมกันกลายเป็นห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วเอาหนึ่งส่วนสองเนี่ยคูณเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บเลย โดยที่ สองคูณกับหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นหนึ่ง ก็คือสองตัดกันออกไป ก็จะเหลือสองยกกำลังหนึ่งคูณกับสองยกกำลังหนึ่งและสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็ติดไว้ สองคูณสองก็กลายเป็นสี่ เป็นสี่คูณกับสอง หนึ่งส่วนสอง เราจะเห็นว่าก็จะมีตัวร่วมที่เหมือนกันคือตัวนี้ตัวนี้ ต่อไปอันนี้จะเป็นรากที่สี่ของหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นหกสิบสี่ที่ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ หกสิบสี่เนี่ยมันเกิดจากสองคูณกันหกครั้ง โอเค หกสิบสี่ เกิดจากสองยกกำลังหก แต่ว่าตัวเนี้ย เอ่อ เลขยกกำลังมันเป็นเลขสี่ เพราะฉะนั้นเราควรจะเขียนเลขยกกำลังที่มีสี่อยู่ เพราะฉะนั้นสองกำลังหกก็คือสองกำลังสี่ที่คูณอยู่กับสองยกกำลังสอง จากนั้นคูณหนึ่งส่วนสี่เข้าไปทุกตัวเลย ตัวนี้สี่คูณหนึ่งส่วนสี่ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสี่มันก็จะเหลือหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้สองคูณอยู่กับสองยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็เป็นตัวร่วม เพราะฉะนั้นเขียนเขียนใหม่ก็จะได้เป็นเทอมแรกบวกกับเทอมที่สองแล้วก็ลบกับเทอมที่สาม โดยการดึงตัวร่วมออก ตัวร่วมก็คือสอง ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เมื่อดึงตัวร่วมออกไปก็จะเหลือสาม บวกสี่ลบสองทั้งหมดคูณอยู่กับตัวร่วมก็คือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสอง สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดลบสองก็กลายเป็นห้า ได้ห้าคูณอยู่กับสอง หนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนตัวนี้เป็นรากที่สอง ก็คือ มันมีส่วนสอง เพราะฉะนั้นก็คือรากที่สองของสอง หรือ square root สอง ปกติแล้วรากที่สองเนี่ยเราจะไม่เขียนตัวเลขข้างหน้าราก ก็จะเขียนรากอย่างเดียวได้ นี่คือรูปอย่างง่ายของข้อนี้ ข้อที่สี่ อันนี้ก็จะเป็นรากที่สองเหมือนกัน ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เราเอาหนึ่งส่วนอ่ะ อันนี้ข้ามบรรทัดนี้ไปอ่ะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง จากนั้นเราเอาหนึ่งส่วนสองเนี่ยคูณกระจายเข้าไปทุกตัวเลย ก็จะกลายเป็นสี่ที่ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง x กำลังสาม ถ้าเราเขียนแยกออกจากกันก็คือ x กำลังสองคูณกับ x ที่เราเขียนแยก x กำลังสอง เพราะว่ามันยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เพื่อที่คูณเข้าไปเราจะได้ตัดกันได้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไป สี่ ก็เกิดจากสองยกกำลังสอง ส่วน หนึ่งส่วนสอง ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปทุกตัวก็ได้เป็น x กำลังสองคูณกับหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้สองคูณหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือสองคูณ x คูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ตัวที่สองก็จะกลายเป็น สิบหก x กำลังห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เช่นเดียวกัน สิบหก x กำลังห้า ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วเอาหนึ่งส่วนสองกระจายเข้าไปที่ สิบหก กลายกระจายเข้าไปที่ x ยกกำลังห้า ซึ่ง x ยกกำลังห้าเนี่ยเกิดจาก x ยกกำลังสี่คูณกับ x หรือเราจะเขียนเป็น x กำลังสอง สองครั้งก็ได้ หรือจะเขียนสี่ก็ได้ ถึงแม้เราจะเขียนสี่ เมื่อสี่มันคูณกับหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสอง มันก็กลายเป็นส่วนเต็ม เพราะฉะนั้นจะใช้สี่หรือจะใช้สองก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้สอง เราก็จะต้องเขียนตรงนี้เป็น x กำลังสองคูณ x กำลังสองคูณ x ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองอ่ะ อ จากนั้นเราคูณหนึ่งส่วนสองเข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ส่วน สิบหก เนี่ยก็คือสองยกกำลังสี่ หรือจะใช้สี่ยกกำลังสองก็ได้ ทีนี้ที่ใช้สี่ยกกำลังสองเพื่อที่จะให้ สองตัดสองออกไป แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เวลาที่คูณกันตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสองหรือเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากัน ส่วนตัวนี้เอาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไป สี่คูณหนึ่งส่วนสองก็จะเหลือสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้อันแรกคือสี่ อันที่สองก็คือ x กำลังสองคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังเก้า รากที่สองก็เท่ากับ x กำลังเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ซึ่ง x กำลังเก้ามันก็คือ x กำลังแปดคูณกับ x แล้วเอาหนึ่งส่วนสองกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็นเอาแปดคูณกับหนึ่งส่วนสอง แปดคูณกับหนึ่งส่วนสองได้เป็นสี่ อ่ะ เปลี่ยนสีก่อนนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด ก็จะได้ x ยกกำลังสี่ที่คูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้จับแต่ละตัวมาเขียนใหม่ เรามาดูตัวร่วม ตัวร่วมที่มีเหมือนกันคือ x หนึ่งส่วนสอง และ x หนึ่งส่วนสอง ตัวร่วมที่มีเหมือนกันก็คือ x คือการที่มันมี x หนึ่งตัวของแต่ละอันนั่นเอง เราดึง x ออกมาอย่างละหนึ่ง เพราะอันนี้มี x หนึ่งตัว มี x สองตัว มี x สี่ตัว มี x หนึ่งตัวที่มีเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นตัวร่วมที่เราจะดึงก็คือนอกจาก x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองแล้ว เราสามารถดึง x ออกมาข้างนอกได้อีก แต่ทีนี้เพื่อความง่ายขึ้น มองง่ายขึ้น เราจะดึง x หนึ่งส่วนสองก่อน เพราะฉะนั้น x เราดึงหนึ่งส่วนสองมาเทอมแรกก็จะเหลือ สอง x เทอมที่สองลบ สี่ x กำลังสองบวก x ยกกำลังสี่ ต่อมาเราดึง x ออกมาเห็นไหมเพราะว่ามันมี x หนึ่งตัวที่เหมือนกัน อันแรกจะเหลือแค่สอง อันที่สองมี x สองตัวจะเหลือ x แค่หนึ่งตัว อันที่สามมี x สี่ตัวก็จะเหลือ x แค่สามตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำอะไรไม่ได้แล้วในวงเล็บ x กำลังสามลบ สี่ x บวกสองก็จะติดไว้อย่างนี้ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็คือรากที่สองของ x คูณกับ x ที่ดึงตัวร่วมออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือรูปอย่างง่ายของข้อนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ